สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นห้าโมงเย็นยี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้รายการสดนะครับวันนี้วันมาฆบูชาวันพระใหญ่ เป็นโอกาสดีนะครับจะได้เชิญแท็กซี่จิตอาสาท่านหนึ่งนะครับ คุณสุวรรณฉัตรพรหมชาตินะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสุวรรณฉัตรนั้นในโลกออนไลน์หรือคนที่รู้จักมาคุ้นจะรู้จักแล้วนะครับเพราะปัจจุบันเริ่มจะโด่งดัง เป็นเพราะว่าด้านหนึ่งคือรถแท็กซี่ที่คุณสุวรรณฉัตรใช้นั้น ขับแท็กซี่นะครับ ติดสติกเกอร์ว่าเชิญครับไปทุกที่พระสงฆ์สามเณรแม่ชีคนพิการนั่งฟรี วันนี้วันมาฆะพอดีนะครับจะได้ใช้โอกาสนี้มานั่งพูดคุยกัน คุณสุวรรณฉัตรพรหมชาติชื่อเพราะมากเลย
ครับผม <laughs> ครับชื่อตั้งแต่เกิดเลยครับผม
ไปเปลี่ยนอะไรตอนหลังหรือเปล่า ชื่อตั้งแต่เกิดเลย
ครับ ครับผมครับ
สุวรรณฉัตรนามสกุลพรหมชาติ
ครับผม
โอ้โหชื่อเพราะจริงๆแล้วก็มีความหมายดีด้วย
ครับผม
นะ เป็นยังไงมายังไงนักข่าวของผมนะครับคุณอนิรุทธแก้วเทียมทอง ไปตามคุณสุวรรณฉัตร ไปคุยบนแท็กซี่
ครับผม
ถูกไหมฮะสัมภาษณ์
ครับผม
บอกขนาดนั่งรถสัมภาษณ์ไปด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตาเนี่ยมองหาถ้าเจอพระเณรนี่เข้าเลย
ครับผมครับ
เข้าชาร์จเลยนะฮะ
ครับคือ
ไปบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งให้
ครับ
คือยังไง
คือพระสงฆ์สามเณรแม่ชีนี่คืออ่ารอบๆปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงนี่ขอให้เจอนิมนต์นั่งฟรีหมดเช่นว่าหน้า
ลงไปที่หมดเลยนะฮะ
ครับเช่นว่าหน้าโรงพยาบาลสงฆ์หน้าวิทยาลัยสงฆ์ตามป้ายรถเมล์หรือตามขนส่งทั่วไปเนี่ย
เออ เออ
เรียกไม่เรียกผมเห็นนี่นิมนต์นั่งฟรีหมด
คือท่านลักษณะว่าท่านกำลังรอรถเนี่ย
ครับผมครับผม
เลี้ยวเข้าเลย
ครับผม
ไปนิมนต์ท่าน
ครับถ้าท่านยืนอยู่ไกลก็จะลงไปนิมนต์ถ้ายืนอยู่ใกล้ก็แค่แง้มแง้มกระจกตะโกนเรียก
แล้วไปนิมนต์ยังไง
ครับก็พอเห็นปุ๊บก็ อ่าแง้มกระจกก็
อ่ะสมมติเจออยู่ข้างหน้าเนี่ยอาเจอนะ
ครับครับ แง้มกระจกลงก็นิมนต์นั่งฟรีครับ ครับหลวงพี่อะไรเงี้ย
อ่า
ท่านเห็นสติกเกอร์ท่านก็เต็มใจเดินมาขึ้น บางครั้งถ้ายืนอยู่ไกลก็ลงไปนิมนต์บางครั้งเองเหมือนเช่นอนุสาวรีย์หรือหน้าโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่าสนามหลวงเนี่ย
อืม
พระท่านจะเยอะ
อืม
บางครั้งเองท่านยืนรอรถเมล์อยู่บางครั้งรถเมล์ก็มาเต็มก็ไม่ได้ขึ้นสักที
อืม
ผมก็ พระเนี่ย เวลาไปเจอเนี่ย บางครั้งเองรถเมล์จอดไกลท่านก็วิ่งไม่ทัน <laughs> วิ่งไม่ได้ท่านก็ต้องสำรวมนะ
เออ ใช่ใช่ใช่เออ
ครับผมก็จะนิมนต์ท่านขึ้นก็บางบางครั้งท่านก็งงๆแต่พอท่านเห็นสติกเกอร์ท่านก็เต็มใจขึ้น
ก็ขึ้นมา
บางครับบางครั้งคนที่มาโบกรถผมใกล้พระก็ไม่ได้ขึ้นอ่ะให้เขาไปนิมนต์พระให้เขาก็เต็มใจเพราะเขาได้ร่วมโมทนาบุญกับเรา
เออ เอาเวลาแย่งแท็กซี่กันเหมือนมีเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็บอกว่าไปบอกพระก่อน
ครับครับช่วยช่วยนิมนต์พระให้หน่อยครับเขาก็เต็มใจไปนิมนต์มาให้เลย
ไปนิมนต์ให้หน่อย อ่า มันเป็นยังไงมายังไงถึง
ครับ
ถึงต้องการจะทำอย่างนี้แล้วทำมานานพิสูจน์แล้วนะฮะไม่ได้เพิ่งมาทำเชิญนะ
ครับ ครับทำครับผมทำมาทั้งหมดยี่สิบปีครับก็สมัยผมเป็นเณรตอนเล็กๆปสามเทอมแรก
อืม
ก็ไปบวชภาคฤดูร้อนบวชเฉลิมพระเกียรติอยู่ที่วัดมะนาวหวานที่
อืม อืม
อำเภอช้างกลาง
ครับ
ตอนนั้นก็ไปบวชอยู่ก็เสร็จแล้วก็ผมก็ไม่สึกเนาะก็บวชเรียนนักธรรมตรีอยู่นักธรรมโทเรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทอยู่นี้
อืม อืม
จะเดินทางธุระเรื่องส่วนตัวสำคัญมากไป นั่งรถตู้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชท่ารถตู้
อ่า
แล้วไปลงที่หาดใหญ่
อ่า
โยมคนนั้นเขานอกจากไม่เก็บค่ารถแล้วก็ถวายปัจจัยด้วยร้อยหนึ่ง
อืม
ความที่เป็นเณรนี่ไม่มีกิจนิมนต์ที่ไหนเลยตังก็ไม่ไม่ไม่มี
อืม
รู้สึกประทับใจรู้สึกแบบ
คือให้ขึ้นฟรีหนึ่ง
ปลื้มปิติใจให้ขึ้นฟรี
แล้วโยมคนขับรถก็ยังถวายร้อยหนึ่ง
ครับ ครับร้อยหนึ่งรู้สึกว่าโยมคนนี้ท่านดีนะท่านอ่าอ่าให้ความสะดวกสบายแก่สมณะแล้วก็ อ่ารู้สึกประทับใจเพราะว่าเณรเนี่ยไปไหนมาไหนนี่ก็ไม่ค่อยมีตังค์อยู่แล้วก็รู้สึกดีว่าเออเป็นโยม
อืม
ใช้ได้เลยเป็นพุทธบริษัทที่ดี
อืม อืม
ผมก็เลยเวลาเข้าโบสถ์เข้าวิหารหรือทำกิจอันศักดิ์สิทธิ์ทุกวันเนี่ยผมภาวนาให้แกทุกวันขอให้แกสุขภาพแข็งแรงให้แกทำมาหากินให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองรุ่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 งเรืองในชีวิต
อืม คือมันติดอยู่ในใจตอนนั้นเลย
ครับ ครับผมครับ
แล้วก็เข้า เข้าโบสถ์สวดมนต์ตอนที่ยังบวชอยู่ก็ทำให้
ครับ ครับ ครับครับ
สวดให้
ครับทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยลืมแกเลยเพราะวันนั้นผมสำคัญมากผมไปตามหาพ่อว่าเกิดมาไม่ไม่เคยเจอพ่อ <laughs> แล้วเป็นเณรก็ก็ไปทั้งผ้าเหลืองไปก็ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอะไรก็ไปหาวัดอยู่ก่อนแล้วก็ ไปตามอยู่หลายเดือนด้วยความเมตตาของหลวงพ่อแพ้วที่ตำบลเขารูปช้างวัดเขาวัดวัด
อืม
วัดเขาแก้วอ่ะ
ครับ
ก็ไปหาอยู่หลายเดือนกว่าจะเจอพ่อที่หาดใหญ่ครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็น
ครับ
แรงบันดาลใจ
ครับครับแล้ว
จากนั้นเป็นต้นมาก็รู้สึกว่ายังไง
ครับ รู้สึกทำทุกครั้งนี่รู้สึกดีมากบางครั้งเจอพระนักเทศน์พระมหาท่านพระครูเนี่ย ผมนิมนต์ในท่านบางทีท่านไปถึงนครชัยศรีผมก็เต็มใจไปบางทีท่านไม่ได้ไปถึงนั่นท่านไปสายใต้แต่ผมอยากไป <laughs> ส่งท่าน
รับรับที่ไหน
อ่าที่ตรงอ่าปิ่นเกล้าไปส่งถึงตัวเมืองนครชัยศรีเลยบางครั้ง
ปิ่นเกล้า นครปฐมนะฮะ
ครับบางครั้งก็จากอ่าอ่ารังสิตก็ไปส่งถึงนู่นเลยถึงบางพลีเลยบางครั้งก็แวะร้านอาหารปากใต้อะไรก็ถวายเพลท่านด้วยเพราะว่าเราตอนเป็นเณรรู้ว่าถ้าไม่ได้ฉันแล้วท้องมันจะร้องก็ค่าทางด่วนก็ออกให้ด้วยให้เงินไม่รับอธิษฐานจิตครับ
ให้เงินไม่รับ
ครับเราอธิษฐานจิต
คือพระเณรยังไงถ้าสมมติว่าพระเณรเอาล่ะขึ้นปุ๊บเดี๋ยวจะให้ไม่รับ
ไม่รับครับผมอธิษฐานจิตครับท่านก็ให้พรอย่างเดียวครับ
อ๋อที่ท่านก็ให้พรซะ
ให้พรอย่างเดียว
ถือว่าถวาย
ครับผมถือว่าถือว่าเจตนาเขาเรียกว่าตั้งปรณตนแบบ
อืม
พระที่ขึ้นมาเนี่ย ท่านให้เงินยังไงเนี่ยแค่เราบอกว่าเราอธิษฐานจิตท่านก็เข้าใจเลยท่านก็แค่ให้พรอย่างเดียวพระบางท่านไปส่งถึงวัดนี้ระหว่างทางท่านก็ไอบางทีก็ออกจากโรงพยาบาลมั่งอะไรมั่ง
อืม อืมอืม
ผมวิ่งออกมาถึงประตูวัดแล้วผมมองกระจกหลังอ่ะท่านยังมองตามรถผมอยู่เลยท่านคงประทับใจมากก็คงจะเหมือนกับผมที่สมัยเป็นเณร
อืม
ซึ่งผมรับพระบางวันรับสูงสุดแปดเที่ยวต่อวันบางครั้งบางวันสี่ห้าเที่ยวบางครั้งพระขึ้นมาสี่รูปก็ไปส่งท่านละวัดเลยเป็นพระนักเรียน
อืม อ๋อแล้วแล้วแล้วพอกินเหรอท่างั้น
ก็วันนี้ได้น้อยพรุ่งนี้ลุยใหม่วันนี้ได้เยอะเผื่อวันหน้าเจ็บป่วยไม่สบายไม่ได้ตั้งเป้าว่าต้องได้เท่านั้นต้องได้เท่านี้
แต่แท็กซี่มันต้องจ่ายค่าเช่าถูกไหมเดิมนะ
ครับ ยิ่งให้เหมือนยิ่งได้ครับพี่
ยิ่งให้เหมือนยิ่งได้
บางครั้งผมบางครั้งผมส่งพระเสร็จวันนั้นผมไปส่งพระท่านขาใส่ขาเทียมข้างหนึ่งขาขาด
เออเออจับจากโรงพยาบาลสงฆ์กันมา
ไปส่งถึงลาดหลุมแก้ววัดอ่าเจดีย์หอยเจวัดเจดีย์หอยเจดีย์หอยพอส่งเสร็จปุ๊บออกมานอกวัดได้ลูกค้าคุณตาคุณยายท่านหนึ่งมาที่บางบางบางกรวยแถวปิ่นเกล้า
ปทุมโน่นเลย ชายแดนโน่นเลยนะ
ครับ
โอ้โหได้กลับเลย
ครับยิ่งให้เหมือนยิ่งได้บางครั้งผมส่งเสร็จมีลูกค้าเรียกทีแปดร้อยกว่าบาทก็มีหกร้อยกว่าบาทก็มีบางครั้งเองเนี่ย
อืม
อ่าบางครั้งเองเนี่ยโยมที่มานั่งรถผมคนที่ศรัทธาในธรรมะเนี่ย
อืม
บางครั้งมิเตอร์เนี่ยเขาเรียกขึ้นร้อยอ่าขึ้นห้าสิบหกสิบ
อืม
บางท่านให้มา สองพัน ก็มี สองพันห้าร้อย ก็มี สามพัน ก็มีบางคนให้ตอนนั่งเลยแล้วตอนลงให้อีกร้อยหนึ่งให้ สองพัน ก่อนนะ <laughs> ผมถามว่าทำไมพี่ให้ขนาดนี้ อยากจะร่วมทำบุญกับน้องเห็นน้องอ่าทำกับพระทำกับคนพิการ
โอ
เหมือนเราทำเขาก็ได้บุญ
้ กลายเป็นคนอยากร่วมทำบุญ
<laughs> ครับอยากร่วมทำบุญ
เอาสนับสนุนน้องก็แล้วกันน้องจะได้ไปรับส่งพระภิกษุสามเณรแม่ชี
ครับครับในครับ ครับในรถผมจะไม่วางกล่องเลยผมกลัวพระหยอดกลัวคนพิการหยอด <laughs> แต่ถ้าญาติโยมคนที่ศรัทธาในสิ่งที่ผมทำให้อ่ะผมก็รับได้
ไม่วางรับ อะไรไม่มี
เราทำเขาก็ได้บุญ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็แปลว่ายิ่งให้
ยิ่งให้คือยิ่งได้
ยิ่งได้
ครับก็บางคนนี่รอว่าเกษียณก่อนพอเกษียณปุ๊บ เป็นมะเร็งตายแล้วบางคนรอให้รวยก่อนแล้วอาชีพอย่างผมเมื่อไหร่มันจะรวย <laughs> แล้วบางคนรวยแล้วยังขี้เหนียวหรืออาจจะไม่มีมูลนิธิหรืออาจจะไม่ได้ช่วยเหลือใครเลยผมไม่ต้องรอผมทำทุกวันเหมือนหยอดกระปุก ทุกวันถ้าตายพรุ่งนี้ผมก็ไม่เสียดายชีวิตแล้ว
ได้ทำทุกวัน
ได้ทำทุกวัน
เพราะทำมาตลอด
<laughs> ครับ
ไม่ต้องรอถ้าจะทำดีทำบุญไม่ต้องรอ
ครับ ไม่ต้องรอครับทำได้ทุกวันครับพี่เขาบอกว่ายศและลาภหาไปไม่ได้แน่เหลือเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศลทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างตนเขาก็เอาไปเผาไฟเมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามาสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมันเกิดก่อตามหน้าที่ เนี่ยบทนี้ก็จะดีมากๆสำหรับที่เอามาใช้ในชีวิตได้เลย ครับ
เพราะฉะนั้น
จริงมันยาว
จากจุดเริ่มต้นที่มีคนขับรถตู้
<laughs> ครับ ครับผมครับผม
มีน้ำใจ
มีน้ำใจครับสามเณร
กับสามเณร ให้นั่งฟรีถวายอีกร้อยหนึ่งกลายเป็นจุดที่ทำให้เกิดจุดเปลี่ยน
ครับ ครับผม
แล้วก็ยิ่งให้กลับยิ่งได้อย่างที่ว่า
ยิ่งให้คือยิ่งได้เลยครับผม
ตอนหลังทำมาถึงคนพิการด้วย
คนพิการนี่มีอยู่วันหนึ่งนะฮะตอนแรกทำพระก่อนปีหนึ่งเริ่มแรกเลย
อืมอืมอืม
แล้วก็พอพอปีถัดไปปุ๊บรับผู้พิการท่านหนึ่งคุณลุง
อืม
แกเรียกรถหลายคันก็ไม่มีใครรับแล้วแกมานั่งน้ำตาซึมในรถแบบพูดแบบรันทดใจพูดแบบน้ำตาคลอเลย
ทำไมทำไมบางทีไม่รับอ่ะเพราะอะไร
แกแกบอกว่าเรียกหลายคันมากไม่รับไม่รับคงติดตรงที่รถเข็นขึ้นช้าลงช้าแล้วตัวแกเองก็อาจจะมีปัญหาหนึ่งเรื่องพิการเรื่องเจ็บป่วยไม่สบายแล้วคงจะเครียดเรื่องครอบครัวแกก็มานั่งร้องไห้ในรถแบบน้ำตาคลอเลยผมอย่างเงี้ยเอ๊ะ
อืม อืม
อย่างนี้ให้คนพิการนั่งฟรีด้วยดีกว่าก็เลยทำมาตลอดเลยทีนี้ทำนี่ก็มีแค่ปากต่อปากกับมีที่เฉพาะที่เราไปเจอ
อืม
ก็ไม่เหมือนกับตอนนี้ที่โทรมา เยอะมาก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้องสั่งจองนะฮะ
<laughs> ต้องต้องเขียนเขียนลำดับคิวไว้ใครโทรมาผมก็ไม่อยากให้ผิดหวังเขาโทรมาก็เหมือนกับเปิดโอกาสให้ผมได้ทำความดีคือไม่ต้องเกรงใจถ้าผู้อัมพฤกษ์อัมพาตโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีคนอุ้มผมอุ้มเอง
อืม
อุ้มใน
ก็แปลว่าคนสูงอายุถ้าจะไปโรงพยาบาลตามลำพัง
ครับ ครับ ครับ
ไปธุระตามลำพังเดี๋ยวนี้จองคิวนะ
ครับ จองคิวครับจองคิว
เพราะว่าก็ไม่อยากเป็นให้เป็นกลับมองก็เป็นการให้โอกาส
ครับ
สุวรรณฉัตรได้ทำบุญ
ครับเปิดโอกาสให้ผมได้ทำดี
ทำดีเพราะฉะนั้นยินดีเลย
<laughs> ครับ ยินดีครับยินดี
ซึ่งในความเป็นจริงก็คือหนึ่งเสียเวลาสองก็คือคุณต้องยก
ครับ
คุณต้องอุ้ม
อุ้มอุ้มบางทีอุ้มตั้งแต่เตียงเลยครับอุ้มขึ้นรถเข็นแล้วก็เข็นไปแล้วก็ไปอุ้มขึ้นรถอีกทีพอไปลงโรงพยาบาลเนี่ยบางทีผมไม่ให้พนักงานอุ้มหรอกผมต้องอุ้มเองบ่อยๆเพราะแต่ละคนน้ำหนักไม่เท่ากัน
เออ เออ
ถ้าเราอุ้มเขาชินแล้ววันข้างหน้าเราจะอุ้มเขาง่ายขึ้น
เอาคิดอย่างนี้
ครับ
ต้องอุ้มให้ชิน
<laughs> อุ้มให้ชิน
อุแต่มันทุลักทุเลเหมือนกันนะ
<laughs> อุ้ม บางครั้งก็ต้องยันเข่ายันอะไรบางครั้งเราก็ต้องแบบจังหวะ
เออ
บางทีแต่ว่าผู้สูงอายุยกมือไหว้กัน ขอโทษนะครับคุณย่าครับ ปุ๊บเบา
เบาเลย
<laughs> อ่า
แล้วยกบริการให้เสร็จสรรพ
ยกยกเลยฮะ
ตั้งใจว่าจะบริการฟรีเหมือนกันติดสติ๊กเกอร์แต่คนคนพิการหลายคนก็ให้นะ
ก็เลยครับ อ่า รวยปานกลางไม่จนผมให้เท่าเทียมกันหมด
อืม
แต่คนที่พิการคนรวยบางคนเนี่ยเขาไม่ยอมเขาเอามายัดให้ยัดให้ยัดให้ในรถ
อืม
คือเขาบอกว่าเขาอยากร่วมโมทนาบุญด้วยเพื่อเผื่อคนที่จนเผื่อคนที่ลำบาก
อืม
ครับแต่ผมครับผมก็ไม่รู้จะทำไง
อ๋อ พอท่านมี พอคนพิการอาจจะมีฐานะหน่อยเขามีเขาก็ให้ซะจะได้ช่วยคนอื่นอีกทีหนึ่ง
<laughs> ครับ ครับผม ครับผม
นี่มันต่อบุญต่อความดีเลย
<laughs> ครับผมครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นทำนี้มาโดยรวมทั้งหมดกี่ปีแล้วนะ
ยี่สิบปีครับ
ทำมาตลอด
เฉพาะคนพิการนี่สิบเก้าปี
อ๋อปีแรกคือพระสามเณรแม่ชี
พักก่อนครับพัก
อีกสิบเก้าปีต่อมาก็คือก็รวมคนพิการเข้าไปด้วย
ครับผม
มีความสุข
<laughs> มีความสุขมากทุกวันปิติใจอิ่มใจบางทีไม่ได้กินข้าวนะได้อุ้มคนนี้ก็อิ่มแล้ว
อืมแต่มันก็มีใช่ไหมบางวันที่มันขาดทุน
<laughs> ก็มีบ้างครับบางวันก็อาจจะได้น้อยหน่อยชั้นห้าร้อยหกร้อยบางวันก็ได้พันกว่าบาทบางวันได้เหมาก็บ้างหรือได้เที่ยวยาวบ้างก็เป็นพันกว่าสองพันกว่าบางครั้งเจอเหมือนกับว่านั่งหน่อยเดียวไปตรงนั้นให้มาสองพันสามพันห้าอาหารญี่ปุ่นนี่ผมไม่เคยกินผมก็ได้กินอ่ะ
อืม อืม อันนี้คุณพูดแต่มุมบวก
ครับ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 
มุมบวกถูกไหม กินอาหารญี่ปุ่นคือ
ลูกค้านั่งรถอ่ะเขาถามว่าเคยกินอาหารญี่ปุ่นนะบอกไม่เคยครับ
เออ
เขาพาไปเลี้ยงหมดสี่พันกว่าบาท <laughs> แถมยังให้เงินมาอีกสองพันห้า
พาไปได้อาหารญี่ปุ่นเลย อ้าวแล้วก็บางทีให้สองพัน
ผม ผมถามว่าพี่ทำอย่างนี้เพื่ออะไร
เออ
อยากทำบุญ
เราก็จะจดจำผมสังเกตดูว่าเดี่ยวชื่อเล่นชื่อเดี่ยวนะฮะ
ครับชื่อเดี่ยวครับ
เดี่ยวก็จดจำจำทุกอย่างเลยแต่
จำครับจำครับจำหมดเลย
มัน ในโลกของความเป็นจริงมันก็มีไอ้ที่โดนมันก็มีใช่ไหม
อ่าที่โดนหลอกหรือเปล่า
โดนหลอกบ้างโดนอะไรบ้างยังไง
มีมีมีครับมีโทรมาบอกว่าพี่ช่วยหนูหน่อยมารับที่หมอชิด
อืม
ตีสี่ครึ่งหรือตีสี่
อืม อืม
ผมไปตั้งแต่ตีสามไปนั่งรอว่าเป็นผู้พิการจะมาฝึกอาชีพคนตาบอด
อืม ครับ
ว่าไม่เคยเข้ากรุงเทพเป็นผู้หญิงสองคน
อืม
ผมไปรอแล้วก็ ไม่มาโทรหาเป็นยี่สิบกว่าสายไม่ยอมรับสาย
อืม
ก็คงถูกหลอกแล้ว ก็ไม่เป็นไรก็คงจะเหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งที่โดนหลอกอยู่เป็นประจำบางครั้งก็หลอกให้ไปรอรับที่สุวรรณภูมิก็มี
ไป
<laughs> ไปครับเพราะเคสที่เราเจอส่วนใหญ่เขาไม่หลอกไงมันเป็นเรื่องจริงแล้วเขาลำบากจริงๆบางคนนี้
เออ
พ่อที่เคยอุ้มเขาอ่ะ เขาเรียกว่า ตายไปแล้วอ่ะ เวลาเขา มันขี้สงสารคนอ่ะพี่ <laughs> เขาต้องโหนใช่ไหมแล้วเขาก็ ตกรถอย่างเงี้ย
อืม
ตั้งแต่นั้นมา
อืม
<coughs> ผมจะไม่ให้ใครโหนนะ ผม
อืมโหน โหนรถเนี่ยนะฮะ
โหนเขาโหนจากรถเข็นเพื่อที่จะขึ้นเนี่ย
อ๋อ โหนเกี่ยวตัว จากรถเข็นเพื่อจะเอาพยุงตัวเข้าไป
ท่อนล่างนี่เขาใช้ไม่ได้มันไม่มีความรู้สึก
เออ
ครับผมก็เลยต้องอุ้มอย่างเดียวเลย
ก็ จะไม่ยอมให้เขาโหนเอง เดี่ยวสุวรรณฉัตรจะต้องลงไปอุ้ม ไม่ให้โหน
อุ้มไม่ให้โหน
เพราะเคยเคยมีกรณี
ครับแล้วบางบางครั้งเนี่ย
อืม
แม่ก็แก่ น้องเขาต้องนั่งพิมพ์งาน
อืม
เพื่อเลี้ยงชีพตนเอง
อืม
ส่วนพ่อที่เคยอุ้มก็คือตายไปแล้ว
อืม
คือ
อืม
ผมเห็นความลำบากคนเยอะ
อืม
จนแบบ ใจมันอ่อนไปเลยอ่ะ <laughs> บางครั้ง รับผู้โดยสารเนี่ยไม่ใช่ว่าได้เงินนะ
อืม
ขึ้นมานั่งข้างผมเนี่ย
อืม
นั่งแบบน้ำตาร่วงแบบ
อืม
แบบว่าสามีอุบัติเหตุตายไม่มีเงินซื้อนมซื้อนมให้ลูก
ครับ ครับ
ผมมีอยู่สี่ร้อยกว่าบาทผมรีบฟักให้เลย
อืม
บางครั้งเนี่ยรับผู้โดยสารมันต้องได้ตังค์ใช่ไหมฮะแต่บางทีไม่ได้ตังค์พี่
ใช่
<laughs> เสียตังค์
เสียตังค์
เพราะกลัวเขาไปฆ่าตัวตายหรือผูกคอตายอะไรอย่างเงี้ยพี่
มันก็มักจะเจออย่างนี้ให้เราเห็นเหมือนกันแต่มันก็เหมือนกับเป็นโอกาสให้เราได้ทำดี
ใช่ เราหาไม่ได้เงินทองได้มาใช้ไปก็หมดไปแต่จิตใจหรือว่าศีลธรรมเนี่ยอย่าให้มันต่ำ
อืม เพราะฉะนั้นไม่คิดถึงขาดทุนกำไร
ไม่คิดพี่
วันนี้ขับออกมาค่าเช่าเท่าไหร่ค่าแก๊สเท่าไหร่เราออกมาเสียอะไรต้องทำรายได้ค่าใช้อ่าได้เท่าไหร่ถึงจะเพียงพออย่างน้อยไม่ขาดทุนต้องกำไรเท่าไหร่ไม่คิด
ไม่คิดครับพี่ไม่คิดก็มองว่าวันนี้ได้น้อยก็พรุ่งนี้ลุยใหม่ไงวันนี้ได้เยอะก็เผื่อวันหน้าเจ็บป่วยไม่สบายถ้าเราตั้งเป้าว่าต้องได้ต้องได้ต้องได้อะ มันก็เป็นทุกข์พี่
อืม
มันก็เป็นทุกข์ถ้าเรามองว่าวันนี้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็คือว่า ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ก็ก็คือพอคือทำดีที่สุดแล้ว
สุวรรณฉัตรยืนยันว่าอยู่ได้
ครับ อยู่ได้
ทำมาหากินอยู่ได้ แล้วได้ทำดีด้วยอยู่ได้
อยู่ได้ฮะ ครับอยู่ได้
อยู่ได้แน่นอน
ครับแล้วก็การช่วยเหลือคนตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกว่า อย่าบินบ้ามัวแต่อ้างช่างหัวมันอะไรพวกนี้คือการช่วย
อืม
ช่วยแบบเพื่อนกันของท่านพุทธทาสเนี่ย
อืมอืม
จะดีมากๆการช่วยก็เหมือนกับ ช่วยเขาพ้นทุกข์อ่ะเราช่วยเขาได้เราเป็นส่วนหนึ่งเขาก็แบ่งปันน้ำใจ
อืม อืม
ซึ่งเราสามารถช่วยเขาได้
อืม
แล้วคนที่ได้รับเนี่ยเขาก็รู้สึกมีความสุขเหมือนเราก็รู้สึกอิ่มใจปิติใจ
อืม
ครับที่บอกไม่
นะฮะเพราะฉะนั้นทำอย่างนี้มาแล้วยังมีความสุขที่ได้ทำ
มีความสุขมากครับพี่มีความสุขทุกวันเลยพี่
มีครอบครัวยังเนี่ย
แฟนมีแล้วครับ
มีแฟนแล้วมีลูกยัง
<laughs> ครับ ลูกไม่เอา
ลูกไม่เอา
<laughs> ครับก็
ทำไมฮะ
ญาติก็เยอะหลานก็เยอะแฟนก็อายุมากกว่าสามปีส่วน ส่วนผมเองเนี่ยถ้ามีก็ ถ้ามีก็ปล่อยนะแต่ไม่ไม่มีแต่ใจผมไม่อยากมีก็พี่ต้องคิดว่าหนึ่งอนุบาลประถมมัธยมมหาลัยผมมองว่าถ้าผมไม่มีก็ไม่เป็นไรเลี้ยงหลานเลี้ยงญาติถ้าสมบัติเกิดเยอะขึ้นมาก็ให้วัดไปถ้าญาติดีก็
อ๋อไม่มี
<laughs> ให้ญาติไปส่วนหนึ่งให้วัดไปส่วนหนึ่งแค่นั้นถ้าไม่มีปัญญาป้อนข้าวตัวเองก็ให้มันตายไปเลย
อ่ะก็ต้องมีลูกหลานมาคอยป้อนข้าว
<laughs> คิดอย่างนี้พี่ <laughs> ผมผมผมไม่ได้คิดตรงนั้นพี่คิดแต่ว่า คิดแต่ว่าอัตหิอัตโนนาโถเราก็
อืม
พึ่งตนเองมาโดยตลอด
เราเห็นข่าวเวลาแท็กซี่บางทีปฏิเสธผู้โดยสารบ้างไม่กดมิเตอร์บ้างรู้สึกยังไง
ครับ เวลาผู้แท็กซี่ที่ปฏิเสธผู้โดยสารเนี่ยผมก็อยากจะวอนขอเพื่อนๆหรือว่าลุงๆน้าๆเนี่ย
อืมอืม
การให้บริการผู้โดยสารถ้าเราเข้าถึงหัวใจในการให้บริการผู้โดยสารเนี่ยบริการอย่างดีเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขามีน้ำใจเนี่ยเขาให้ทิปมาเองถึงไม่ให้ก็ไม่เป็นไรให้นึกถึงว่ามองผู้โดยสารให้มองเหมือนว่า ลูกหลานเรา
อืม
ญาติผู้ใหญ่ก็ให้เหมือนเป็นญาติของเราให้นึกถึงใจเขาใจเรา
อืม อืม
เราเองยังไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบเลยแล้วเราไปเอาเปรียบเขาทำไมแล้วการเรียกแท็กซี่เนี่ย
อืม
เราก็ถ้าเราเรียกปุ๊บถ้าไปเลยมันก็ดีฮะพอไม่ไปปุ๊บผู้โดยสารแช่งนะ
อืม อืม อืม
ครับทีนี้แช่งด้วยครับ
แช่งด้วย คาดการณ์ได้แช่งแน่
แล้วการการเขาเรียกว่ารักษาภาพพจน์รักษาชื่อเสียงของประเทศด้วยทำมาหากินเนี่ยให้ยกระดับจิตวิญญาณให้สูงกว่าเงินทองคือต่างชาติที่มาเที่ยวบ้านเราเนี่ยมาเจอประทับใจหรือมาเจอมันทุกประเทศมันต้องมีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมฮะ
ๆอืม อืม อืมอืม
ครับแต่ถ้ามาเจอดีปุ๊บความประทับใจตรงนี้เนี่ยความรู้สึกดีๆกับคนไทยที่ว่าสยามเมืองยิ้มเนี่ยก็จะทำให้เขาอยากมาเที่ยวบ่อยๆครับ
อืม สุวรรณฉัตรบอกกับนักข่าวของผมว่าอย่างที่ตองบอกให้คิดว่าเป็นญาติ
ครับ ครับ ครับให้คิดว่าเป็นลูกหลาน
คิดถึงใจเขาใจเรา
ใจเขาใจเรา
ถ้าเราขึ้นแท็กซี่แล้ว
ครับ
เราโดน
ครับ
รู้สึกว่าถูกเอาเปรียบเราจะรู้สึกยังไง
ครับ ครับแล้วเวลาส่งลูกลูกหลานๆขึ้นรถไปก็หวังว่าลูกหลานจะปลอดภัย
อืม
แล้วเราเวลาเราส่งลูกหลานขึ้นรถเราก็หวังลูกหลานเราจะปลอดภัยให้มองว่าเหมือนลูกหลานเรา
ใช้คำว่า
ครับ
บริการที่ดีคือการรักษาหม้อข้าว
รักษาหม้อข้าวรักษาภาพพจน์รักษาชื่อเสียงยกระดับจิตวิญญาณให้สูงกว่าเงินทอง
อืม
ถ้าเห็นแก่เศษเงินเล็กๆน้อยๆ เงินใช้ไปก็หมดแต่จิตใจนี่มันมันทรุดอยู่แล้ว
โทษนะฮะเบอร์ติดต่อเบอร์อะไร
ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สาม หนึ่ง ห้า สี่ สอง หนึ่งครับ
เพื่อผมจะเรียกใช้
ครับแล้วก็เคสที่ผมทำอยู่ไม่ได้ทำแค่นี้นะ
อ่า
วิ่งไปพบเจอรถเสียข้างทางลากรถฟรีจัมแบตฟรีแล้วก็ให้เงินไม่รับสี่ห้าร้อยให้ไม่รับแต่ขอน้ำใจปันต่อแก่สังคม
คือ
พบเจอเหตุอะไรให้แจ้งหนึ่งสองห้าห้า
อ่ะอันนี้ล่าสุด
อ่า ครับ
ยังไม่จบแค่นี้ที่ทำอยู่ยังไม่พอ
ครับ ครับครับ
ไปร่วมโครงการกับวิทยุอ่า
ครับ สถานีจราจรเพื่อสังคมครับเป็น
อ่า
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เป็นโครงการพระราชดำริจัดสรรโดยมูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
อ้าวเชิญฮะ
ครับ
วันนี้เห็นบอกเพิ่งมาถึงมาทักทายผมอย่างนี้ท่านผู้ชมฟังพร้อมๆกับผมเชิญครับ
ครับ ครับ ครับแจ้งได้ตั้งแต่หมาแมวติดท่องูเข้าบ้านรังต่อรังแตนไฟไหม้ไฟฟ้าดับน้ำไม่ไหลท่อประปาแตกอุบัติเหตุต้องการกู้ชีพด่วนถนนเป็นหลุมเป็นบ่อรถหายลืมกุญแจในรถลากรถฟรีจัมแบตฟรีขอรับบริจาคเลือดรถเข็นคนป่วยเตียงคนป่วยเครื่องดูดเสลดถังออกซิเจนกระเป๋าตังหายพ่อหายลูกหายเมียหายผัวหายแจ้งได้หนึ่งสองห้าห้าแม้กระทั่งทำคลอดบนบนท้องถนนทำมาแล้วปีนึงเยอะมากโดยโครงการตำรวจพระราชดำริแล้วรถเสียข้างทางนี้ในโซนในก็มีโครงการตำรวจพระราชพระราชดำริซ่อมให้ฟรีแต่เจ้าของรถต้องซื้ออะไรเอง
อ่า อ่าหมายเลขโทรศัพท์
ครับ หนึ่งสองห้าห้า แจ้งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อันนี้เป็นประโยชน์แน่ๆนะฮะแล้วสุวรรณฉัตรก็เข้าร่วมโครงการนี้ด้วย
เป็นประโยชน์แน่นอนครับ ครับผมครับบางครั้งผมฟังนะฮะแม้กระทั่งคนต่างประเทศที่เดือดร้อนเนี่ยก็ยังประสานงานช่วยเหลือได้
อืม นะฮะเป็นประโยชน์แน่ๆ
ครับ ครับครับ
ปิดท้ายคงอยากจะมีโอกาสจะพูดกับคนขับรถตู้คนแรกที่ให้เราขึ้นฟรีตอนเป็นเณร
ครับผม
ให้ถวายเงินเราร้อยหนึ่ง
ครับ
และเป็นแรงบันดาลใจให้เป็นสุวรรณฉัตรในวันนี้อยากจะพูดอะไรกับเขาเชิญนะ
ครับ ครับ ผมก็สิ่งที่ สิ่งที่คุณลุงทำกับผมวันนั้นเนี่ย ทำให้ผมประทับใจมากผมก็ภาวนาให้ลุงทุกวันทุกวันทุกวันนี้ผมทำดีผมก็ไม่เคยลืม ผมก็ขอบคุณขอบคุณมาก
และนี่คือแท็กซี่จิตอาสาสุวรรณฉัตรพรหมชาติขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการในวันดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับผมครับครับขอบคุณครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ